แม่ค่ะ หนูหายใจไม่ออกค่ะ จมูกตัน
ร้องไห้เพราะเขาหายใจไม่ออก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราต้องตื่นขึ้นมาเพื่อพ่นจมูก ซึ่งการพ่นจมูกเนี่ยพ่นบ่อยๆก็ไม่ดีเพราะว่ามันเป็นยา
ฮะ
แล้วก็ทานยาแก้แพ้ทานบ่อยๆ มันก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน
อ่าจริงเดี๋ยว
การล้างโพรงจมูก คุณหมอบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่าย แต่เป็นเป็นเรื่องที่คุณที่ต้องทำเพราะว่ามันได้ผลแล้วมันก็มีประโยชน์มากๆ
เลยค่ะ ขวดล้างจมูกของเขาใช้งานง่ายมาก และชอบตรงที่ไม่ต้องออกแรงบีบเยอะไม่อันตราย
ตั้งแต่มีตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าใช้สะดวกใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ลูกล้างจมูกได้ง่ายขึ้น เพียงแค่เติมน้ำเกลือลงไปในขวดแบบนี้เลยนะคะ เติมให้เต็มแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝา ขวดของเขาบรรจุน้ำเกลือได้ประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะทุกคน ขวดตัวนี้ไม่ต้องบีบแรงนะคะ เพราะว่าของเขาจะมีปุ่มกดดันน้ำออกมาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งช่วยให้การล้างจมูกเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ ลูกสาวไม่เคยกลัวการล้างจมูกเลยค่ะแต่ใช้อุปกรณ์ตัวนี้การล้างจมูกเป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะ
อักเสบแม่จะล้างให้น้องเอวาทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะ ดึกๆมาลูกนอนหลับสบาย จมูกไม่ตันด้วย
จมูกโล่งสบายมากเลยค่ะ
น้ำเกลือที่แม่ไว้วางใจให้ดูแลลูกน้อยค่ะ